เอาแนะนำเลย ที่เนี่ยตอบโจทย์ได้แล้วก็ผมไปดูมาหลายที่นะครับแต่ก็มาจบที่นี่เพราะว่าทุกอย่าง perfect
สวัสดีค่ะ
ครับ
วราพรนะคะ ปัญญา
ปัญญาครับ
เดินทางมาจากหนองจอกค่ะ
หนองจอกครับ
สะดวกสบายค่ะ
โอเคอยู่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ แตกต่างค่ะ <laughs> วันมาดูรถก็คือแบบก็ยังเฉยๆนะ แต่วันนี้ได้ออกรถแล้วตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้รถที่แบบสวย
ถูกใจ
ถูกใจเลยอะค่ะ สะดวกสบายใหญ่แบบโอเคเลย
ก่ อนออกก็มาดูอยู่เขาดูแลทุกอย่างให้เป็นอย่างดีครับ ก็มันเป็นรถอเนกประสงค์ซึ่งเหมาะกับครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ไว้ใช้ทำงานต่างๆด้วยครับ
สะดวกสบายกว้างขวางใส่ของได้เยอะด้วยด้านหลัง
ครับ สะดวกสบายบ้าง
สะดวกกับลูกเล็กด้วย
ก็ไม่นะที่นี่ดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ให้เราเป็นอย่างดีด้วย
ออกรถที่TRCarsไม่ผิดหวังค่ะ แน่นอนมาต้องได้รถสวยๆกลับไปค่ะ
ขอแนะนำเลย ที่เนี่ยตอบโจทย์ได้แล้วก็ผมไปดูมาหลายที่นะครับแต่ก็มาจบที่นี่เพราะว่าทุกอย่าง perfect
แล้วก็พนักงานน่ารัก คือทุกอย่างสะดวกสบายให้ความอำนวยความสะดวกสบายได้ดีมากเลยค่ะ โอเค รถสวย
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เย้
นี่ไง
<laughs>
<laughs>
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ